สวัสดีครับ PEXGUY life นะครับผม วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วนะฮะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนพี่เป๊กเพิ่งตื่นแล้วก็อยากจะทดลองอะไรนิดหน่อยนะฮะ คือวันนี้พี่เป๊กมีหนอนนกไม่ใช่หนอนยักษ์นะครับทุกคนเป็นหนอนนกเดี๋ยวจะให้ดูหนอนนกแบบนี้ นี่ อันนี้คือหนอนนกนะฮะ นี่ ซึ่งพี่เป๊กอยากรู้ว่าหนอนนกอันเนี้ยเฮ้ย ทุกคนดูดิดูมันมารอกันแล้วอะพี่เป๊กอยากทำคลิปเป็น ASMR ของเป็ดและก็ไก่นะครับในการกินหนอนนะฮะว่าเสียงมันจะเป็นยังไงทุกคน <laughs> ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเวลาเป็ดกินหนอนนะเสียงมันจะแบบแซ่บๆยังไงเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ASMR ของการที่เป็ดและไก่กินหนอนเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับไปหาถ้วยก่อน เดี๋ยวเราจะทำการตั้งกล้องไว้นะครับแล้วก็จะมาดูว่า ASMR ของเป็ดและไก่เป็นอย่างไรนะฮะ ดู ทำมือมันจะคิดว่าข้างในนี้มีอะไร มันไม่มีก็พอละมั้งเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะก็คือเกลี้ยงแล้วนะครับให้ทุกคนดู ซูมได้ไหมเนี่ย นี่นะครับก็คือเกลี้ยงแล้วเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาประมาณ7นาทีนะฮะก็คือ กินเกลี้ยงแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอด แป๊บเดียวเองนะฮะ น่าจะอิ่มกันทั้งวันแล้ววันนี้ไม่ต้องกินอะไรกันแล้ววันนี้คือหนอนนกทั้งหมด100 บาทนะครับผมหนอนนก100 บาทประมาณกี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเพราะว่าไม่ได้นับนะครับว่ามันกี่ตัวนะฮะเดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเป็นเท็กซ์ให้ว่าหนอนนกที่อีพวกนี้มันลุมกินกันวันนั้นทั้งหมดกี่ตัวใช้เวลาประมาณ7นาทีนะฮะเกลี้ยง ไม่เหลือนะฮะ โอเคไปละ
แม่เพิ่งเห็น
ว่า
เป็นตัวใหญ่
อ่ะใช่ไง
โอ้โหนี่แม่ไปดูมากี่วันเอง
เออเป็ดตัวใหญ่เบ้อเร่ออะไรนาตาชาขึ้นมาทำไมดู
ขนไม่เหลืองแล้วอ่ะ
วันนี้มาถ่ายแค่นี้แหละว่าได้ถ่ายอะไรหนูแล้วพอแล้ว อิ่มยัง อิ่มไหม อิ่มไม่อิ่มดูทุกคนนาชามองหน้า อิ่มแล้วเนาะ เอออิ่มแล้วโอเคไปละ บายบายดิทุกคน ทุกคนเห็นอีจุ่มกับอีจิมไหม อีจุ่มกับอีจิมมันจะมาขโมยของไปแล้ว โอเคทุกคนไปแล้ววันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้ดูว่าอีพวกนี้มันกินหนอนกันดุมาก แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงนะฮะอาชาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย